สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บ้านพุนิมิตรนะครับตำบลตากฟ้าอำเภอ ตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับยังอยู่กันที่นครสวรรค์เนาะมาอยู่กันที่แปลงพรีเมียร์เจ็ดสี่เจ็ดนะครับพรีเมียร์เจ็ดสี่เจ็ดเนาะตอนนี้นะครับจากการสอบถามมานะครับอายุที่แปลง ผมอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ รวมมันปลูกนะครับประมาณเก้าสิบวันนะครับเก้าสิบวันสภาพแปลงสภาพต้นของพรีเมียร์เจ็ดสี่เจ็ดเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับกับกล้องกันครับแป๊บนึง เอาละนะครับ กับกล้องเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งนะครับพาทุกท่านมารับชมนะครับสายพันธุ์นะครับข้าวโพดพรีเมียร์เจ็ดสี่เจ็ดนะครับจากบริษัทพรีเมียร์เมล็ดพันธุ์จำกัดนะครับซึ่งหลายๆคนกำลังจับตามองนะครับ ลักษณะแปลงนี้นะครับเป็นการปลูกแบบแถวเดียวนะครับเป็นการปลูกแบบแถวเดียวนะครับส่วนมากนะครับพื้นที่ดินที่นี่นะครับก็จะออกเป็นมีทั้งกรวดมีทั้งลูกรังนะครับแล้วก็เป็นดินร่วนนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลย มาดูกันในส่วนของระบบรากนะครับเป็นไงฮะ ระบบราก ของพรีเมียร์ เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ ลักษณะลำต้นนะครับ แข็งกึกเลยนะครับ นะ เห็นไหมฮะ นี่ นะครับความ ใหญ่ความแข็งแรงนะครับ ของต้นพรีเมียร์ เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เห็นไหมฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับ ปลูกก็ ค่อนข้างได้ระยะเนาะ บางที่บางช่องก็อาจจะแน่นหน่อยนะครับ เน้นปลูกแบบแถวแคบนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสักหกสิบกว่าเซนนะครับไม่ถึงเจ็ดสิบดีนะครับหกสิบห้า หกสิบ หกสิบห้าเนี่ย นะครับ เห็นไหมฮะตำบลตากฟ้าอำเภอตากฟ้านะครับ ปลายฝักเห็นไหมครับ ข้อดีของพรีเมียร์สายพันธุ์พรีเมียร์เจ็ดสี่เจ็ดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เต็ม สุดฝักแน่นอนนะครับเป็นทรงกระบอกนะครับ แล้วก็ ปลายฝักนะครับเปลือกหุ้มมิดแน่นอนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องกลัวน้ำหรือความชื้นที่จะเข้าไปในช่วงของฤดูฝนหรือข้าวโพดปีนั่นเอง เนาะ สูงไหมเออหลายคนถามสูงไหมระดับฝักนะครับ ระดับฝัก เห็นไหมฮะ อยู่ประมาณหัวไหล่ผมนะเห็นไหมผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนฝักอยู่ประมาณไหล่ผมเห็นไหมครับ นะแต่บริเวณยอดเห็นไหมครับหัวผมเนี่ยร้อยหกสิบห้านะร้อยหกสิบห้า แต่สูงขึ้นไปเห็นไหมครับ อ่า ค่อนข้างสูงสมบูรณ์เลย เนาะค่อนข้างสูงสมบูรณ์เลยทีเดียว อ่าแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าในเรื่องของการยืนต้นและระบบของ อ่ารากนะครับความแข็งแกร่งความแข็งแรงเนี่ย เหลือๆครับไม่ต้องห่วงนะครับขั้วฝักเหนียวปานกลางนะครับสามารถหักปอกแดงได้นะครับรถเกี่ยวชอบนะครับไม่หลุดร่วงง่ายเนาะ เห็นไหมฮะ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ เอ๊ะเราขอเขาปอกได้ไหมพอกระแสมาบอกว่า จะติดไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะครับลองดูนะครับไม่ใช่สวยแต่ข้างนอกเนาะขอเปิดดูข้างในหน่อยแล้วกันเอ้าจะกลับยังไงล่ะ เอ๊ะมือเดียว อ่ะขออนุญาตนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจจะคุกคักหน่อย อ่าอ่าแอบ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  ขอแอบดูหน่อย อุ้ย อึด อึด อืม เดี๋ยวนะ อ่าดูแค่ปลายฝักก่อน ปื๊ดเห็นไหมฮะ เห็นนะ เห็นไหมครับ นี่แค่ปลายฝักนะ อ่า เอาให้ถึงโคนเลย อืม เอาให้ถึงโคนเลย ถ้าพี่เห็นคลิปอยู่ผมขอโทษนะฮะเดี๋ยวยังไงผม เอ่อซื้อน้ำมาเลี้ยงนะครับนะชดเชยกับฝักนี้นะที่ผมได้ทำการปอกของพี่นะครับอันนี้ก็สดๆกันในแปลงนะครับ สดๆกันในแปลงให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เนาะ รูปแบบของการเพาะปลูกให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับการติดเม็ดติดฝักเนาะก็อยู่ที่จังหวะและเวลาของแต่ละบุคคลเนาะโชคและดวงในแต่ละปีด้วยนะครับเพราะว่า เกษตรนะครับขึ้นชื่อว่ากะเอานะครับเกษตรก็ไม่มีใครคาดเดาในเรื่องของวันข้างหน้าได้เนาะแล้วจะแล้วแต่จังหวะดวงของแต่ละปีด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับในพื้นที่นะครับ เอ่ออำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับมีหลายพื้นที่นะครับทำการเพาะปลูกแล้วชื่นชอบกันเป็นอย่างมากนะครับสำหรับพรีเมียร์เจ็ดสี่เจ็ดครับฝากไว้ด้วยนะครับรุ่นหน้าเจอกันแน่นอนนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ